กีวีเนี่ยเขาส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเรียนต่อมหาวิทยาลัยกันค่ะ ส่วนใหญ่คำตอบที่ยุ้ยได้รับนะ ก็ทำยุ้ยเหวอมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาตอบว่าไม่อะฉันไม่เรียนต่อแล้ว พอแล้ว จบแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickyyui's EYES ค่ะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ สวัสดีนะคะ ยุ้ยเองค่ะ ช่องของยุ้ยนะคะ ช่อง Nickyyui's EYES เนี่ย เป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอยู่ของยุ้ยเองนะคะ ในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ สัญญาไว้นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยว่ายุ้ยจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าทำไม เด็กกีวีส่วนใหญ่นะคะ เขาเนี่ยไม่นิยมเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวยุ้ยก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าการ research ของยุ้ยครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการ research ที่ในมุมของยุ้ยเองนะคะ จากประสบการณ์ของยุ้ยเองที่ยุ้ยเห็นเด็กๆทั่วไปแถบบ้านยุ้ยนะคะ เพราะว่าที่เมืองพิกตันเนี่ยเขาไม่มีมหาวิทยาลัยค่ะ ถ้ามหาวิทยาลัยหรือว่า Polytech เขาเรียกอะไรโรงเรียนเทคนิคอะนะคะ ที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็ต้องไปที่เมืองเนลสันค่ะ หรือไม่ที่เมืองเบลนเนมที่ห่างจากเมืองของยุ้ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาเป็นแค่สาขาค่ะ ซึ่งเขาก็จะเป็นการเรียนแบบเรียนออนไลน์นะคะ จริงๆแล้วอะค่ะมันก็ขึ้นกับสังคมของที่บ้านนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะคะเขาก็อยากให้ลูก support ให้เด็กๆนะคะ ในบ้านของเขาเนี่ย เรียนต่อในระดับที่สูงกว่ามัธยมศึกษาก็เป็นไปได้ค่ะ เช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นหมอเนี่ยเสริมให้ลูกเนี่ยทำอาชีพที่ค่อนข้างมั่นคง อาชีพที่ดีในอนาคตนะคะ ก็อาจจะมีการ support ลูกไป แต่ว่ายุ้ยมองในรวมในมุมกว้างๆนะคะ ว่ายุ้ยเนี่ยก็เลยนำมา สรุปให้ฟังกันค่ะว่าทำไมเด็กๆที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะ หรือว่าเด็กกีวีเนี่ยเขาส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเรียนต่อมหาวิทยาลัยกันค่ะ ก็เดี๋ยวยุ้ยจะเกริ่นก่อนนะคะว่าการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย คนกีวีนะคะ เกิดในประเทศนิวซีแลนด์ PR Permanent Resident ที่นี่นะคะจะสามารถเรียนฟรีจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะเป็นฟรีถึงตอนแค่นั้นนะคะ หากใครที่จะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย จะต้องออกเงินจ่ายเองค่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง support นะคะ หรือเด็กเนี่ยก็จะต้องทำการเขาเรียกอะไรอะกู้เงินเรียนนะคะ คือเรียกว่า student loan นะคะ กู้เงินการศึกษานะคะ เรียนในระดับอุดมศึกษาต่อไปค่ะ ก็หากใครเนี่ยที่อยู่เมืองใหญ่เนี่ย เช่นเมืองโอ๊กแลนด์ เวลลิงตัน พาร์เมอร์สตันนอร์ทนะคะ อันนี้อยู่เกาะเหนือนะคะ ส่วนเกาะใต้เนี่ยก็จะมีเมืองไครสต์เชิร์ชนะคะ เมืองโดนิดินนะคะ เมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะ มีสังคมที่ค่อนข้างที่จะมีคนที่จบการศึกษาสูงกว่าระดับมัธยมตอนปลายนะคะ เยอะกว่าในเมืองที่ยุ้ยอยู่นะคะ ในเมืองที่เป็นเมือง นอกชนบทแถบชนบท ลงมานะคะ แต่ถ้ามองในมุมว่า เป็นคนส่วนใหญ่หรือคนส่วนน้อยนะคะ ยุ้ยก็ยังมองว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเด็กส่วนใหญ่ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ จบการศึกษาแค่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ อาจจะมีบางคนนะคะไม่จบด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงจุดนั้นกันนะคะ เราจะมองว่าทุกคนจบม.ปลายนะคะ แต่บางคนเนี่ยจะเรียนต่อหรือไม่เรียนต่อก็เป็นการตัดสินใจของเด็กๆเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ได้แค่ เป็นแนวโน้มให้คุณลูกนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยอายุมากกว่า 18 แล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจค่ะ ว่าเขาจะเรียนต่อหรือไม่ด้วยตัวของเขาเองค่ะ เพราะว่าในเมื่อเด็กที่อายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ย ที่นี่ที่นิวซีแลนด์นะคะ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็โดยการที่เมื่อเด็กๆเนี่ยจบจากโรงเรียนมัธยมปลายนะคะ ก้าวเข้าสู่อายุ 18 ปีเนี่ย จะมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่เขาทำกันในประเทศ ที่เจริญแล้วนะคะ ก็คือ เด็กๆเนี่ยจะ ออกจากบ้านค่ะ ไปทำงานนะคะ ออกจากบ้านหรือหากใครที่ยังอยู่ที่บ้านที่คุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ย ก็จะต้อง จ่ายค่าเช่าบ้านให้พ่อแม่ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการที่ให้เด็กๆเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือ push ให้เด็กเนี่ยออกไปทำงานข้างนอกค่ะ ออกไปทำงานพาร์ทไทม์หรือถ้าเกิดเราเรียนมัธยมจบแล้วเนี่ย ก็เป็นการทำงานที่เป็น full time ไปค่ะ แล้วก็มาใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะคะ เมื่อเด็กๆเนี่ย หากเด็กๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะทำงานก่อนสร้างชีวิตก่อนแล้วเขาค่อยกลับไปเรียน แต่พอเขาเมื่อเขาก็เหมือนที่ไทยแหละค่ะ ที่เขาถ้าหากเขาเนี่ยได้ทำงานแล้วเขารู้แล้วว่างานเนี่ยยังไงแล้วก็เขาใช้ชีวิตได้ไม่เดือดร้อนอะไร เขาก็จะ เลือกที่จะไม่ค่อยเรียนต่อแล้วค่ะ ก็อาจจะมีแบบอาชีพต่างๆนะคะ ที่อาจจะไม่ต้องใช้ qualification หรือว่าไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษานะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะค่ะ แค่ไปสอบใบ cert นะคะ certificates ไปสอบพวกใบรับรองต่างๆนะคะ จะมีการเรียนแบบคอร์สระยะสั้นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทำงานได้ในประเทศนิวซีแลนด์แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูค่าเรียนกันค่ะว่าค่าเรียนในมหาวิทยาลัยที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยแพงไหม คือถ้าเกิดเป็นเด็กกีวีนะคะที่นิวซีแลนด์ค่ะ ก็ค่าเรียนเนี่ยจะประมาณ แล้วแต่นะคะว่าเราเรียนอะไรนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าเรียนหมอเนี่ยก็จะแพงกว่า หรือเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะแพงกว่า เพราะว่ามันต้องมีการใช้ห้องแลบนะคะ ใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ส่วนถ้าเราเรียนพวกบัญชี หรือว่าเรียนพวกอะไรที่มันไม่ต้องใช้ห้องแลบนะคะ ก็ยุ้ยลองดูเนี่ยค่าเรียนเนี่ยประมาณปีละ 6,000 เริ่มต้นนะคะ คือต่ำสุดเนี่ยที่ยุ้ยเคยเห็นนะ 6,700 6,800 ประมาณนี้ที่ยุ้ยพอเคยเห็นบ้างนะคะ อันนี้ไม่ได้มาหาในมหาลัยนะ อาจจะเริ่มต้นเป็นแบบว่า Polytech ก็คือพวกโรงเรียนเทคนิคต่างๆนะคะ พวก ที่ไทยก็คือ ปวช ปวส ประมาณนี้นะคะ โดยการเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเลเวลค่ะ เลเวล 4 เลเวล 5 เลเวล 6 เลเวล 7 นะคะ ปริญญาตรีเนี่ยยุ้ยรู้สึกว่าจะเริ่มต้นที่เลเวลที่ 6 6 7 ขึ้นอยู่กับว่า สาขาที่เราไปเรียนจะเป็นสาขาอะไรนะคะ ยุ้ยก็ว่า topic นี้มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยเขาก็ ส่งลูกนะคะ ส่งลูกหลานนะคะ เรียนในระดับ สูง บางครอบครัวเนี่ยก็เมื่อลูกหลานเนี่ยจบในระดับม.ปลายนะคะ ก็เตะลูกออกจากบ้านค่ะ ให้ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเองด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาถูกเลี้ยงดูกันมาแบบนั้นนะเนาะ แล้วเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยพอเขาแบบ ออกไปใช้ชีวิตตัวได้ด้วยตัวเองเนี่ยเขาเริ่มทำงานใช่ไหมคะ อาจจะเริ่มทำงานจาก hospitality พวกเด็กเสิร์ฟ เด็กล้างจาน หรือว่าขยับมาเป็นผู้ช่วยในห้องครัว หรือว่าอาจจะเป็น reception ตามโรงแรมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งงานพวกนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยใช้ วุฒิการศึกษาที่สูงกว่าระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะเมื่อเด็กๆเนี่ยพอเขาได้ทำงานแล้วนะคะเขาได้ทำงานแล้ว full time แล้วเขาออกไปเช่าบ้านด้วยตัวเองอยู่ด้วยตัวเองแล้วบางคนเนี่ยมาอยู่รวมกันค่ะ เพราะว่าการเริ่มต้นมาอยู่บ้านด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าหากเราเนี่ยไม่ได้ทำงาน full time เราก็จะไม่สามารถregister ลงทะเบียนขอ เช่าบ้านได้ค่ะ เหมือนกับงานเรายังไม่เป็นหลักแหล่งอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ยังเด็กอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ยุ้ยเห็นนะเขาก็พ่อแม่เนี่ยเขาอาจจะมีการทรายบ้านค่ะ คือเช่าบ้านให้ค่ะแล้วก็ให้ลูกเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินนะคะ เพื่อที่ว่า ถ้าให้เด็กไปทรายบ้านเองเนี่ยก็คงมีความเป็นไปได้มากที่จะไม่ผ่านค่ะ แล้วก็มีบางคนนะคะ บางกลุ่มเนี่ยที่ยุ้ยเคยเห็นนะ มีเด็กไทยอะค่ะที่เขามาอยู่กับแม่มาอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงที่นี่นะคะ แล้วเราไม่รู้วัฒนธรรมเขาอะเนาะแล้วเมื่อตอนที่เด็กเนี่ยอายุเกิน 18 เนี่ย คุณแม่เขาก็ เตะออกจากบ้านไม่ใช่ว่าเตะออกจากบ้านคือเขาอยากสอนให้ เด็กเนี่ยมีความรับผิดชอบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเธอไม่ต้องย้ายก็ได้ แต่ว่าเธอจะต้องจ่ายค่าเช่าชั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะ แต่ยุ้ยก็ว่าต้องพูดให้เขาเข้าใจด้วยนะว่าเพราะอะไรยังไงอยากสอนแบบนี้ เด็กที่นี่เขาเป็นแบบนี้กันอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนที่ยุ้ยทำงานอยู่นะคะ ยุ้ยก็เคยเจอเด็กๆที่เขามาเขาเรียกอะไรอะฝึกงานเหรอ ที่บริษัทที่ยุ้ยอยู่นะคะ ยุ้ยก็ถามเขาคือเป็นเด็กเลยนะอายุแบบ15 16อะไรเงี้ย มาแล้วยุ้ยก็ถามเขาว่า เมื่อเธอเรียนจบ มัธยมปลายเนี่ยจบม.6 เนี่ย เธอจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยไหม เธอจะย้ายไปที่ไหน เพราะว่าเมืองที่ยุ้ยอยู่เนี่ยค่ะ มันไม่มีมหาลัยไง เธอจะย้ายไปอยู่เมืองไหนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่คำตอบที่ยุ้ยได้รับนะ ก็ทำยุ้ยเหวอมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาตอบว่าไม่อะฉันไม่เรียนต่อแล้ว พอแล้ว จบแล้ว ฉันจบแล้ว ฉันไม่เรียนต่อแล้ว ยุ้ยก็ แต่ว่ายุ้ยว่า ถ้าเกิดยุ้ยเนี่ยได้ไปคุยกับเด็กที่อยู่ในเมืองใหญ่กว่านี้นะคะ เขาอาจจะมี ความคิดค่ะว่า เอ้ย เดี๋ยวเรียนจบเนี่ย ฉันจะไปเรียนอันนี้ต่อ เดี๋ยวนี้แล้วฉันจะไปเรียนอันนี้ต่อ อาจจะออกมาทำงานสักปี2ปีเก็บเงินนะคะ เราค่อยไปเรียนค่ะ ก็ขอบคุณค่ะทุกคน ที่ติดตามในวันนี้นะคะ หากใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Nickyyui คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย